สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วครับ ช่องโจ๊กเมืองเสนะครับ อี พี ต่อมานะครับ วันนี้ผมจะพามาดูชุดสีนะครับ ราคาถูกนะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รอบๆนี่ครับ ว่าชุดสีนี้ครับ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพามาดู หนึ่งชุดนะครับ ก็จะประกอบด้วย หน้ากากนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วต่อมาก็จะมี บังโคลนหน้านะครับ หนึ่งชิ้น ต่อมาก็จะมีนะครับ ปีกข้างนะครับ หนึ่งคู่นะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับคอนโซลกลางนะครับ แต่มีแค่ถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้แถมให้นะครับ ไม่ได้แถมมานะครับ คือหนึ่งชุดก็จะมี คอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้แล้วก็ปีกข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ช่วงท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมี บังท้ายนะครับ ตัวแผ่นปิดไฟท้ายนี่นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ รวมกันก็จะเป็น หนึ่งแล้วก็สองฝั่งนั้นสอง สามชิ้นกับตัวนี้ แล้วก็จะมาเป็น สี่ห้าหก เจ็ดแปดนะครับ รวมทั้งหมดที่แถมมาให้กับรถก็คือมีมาทั้งหมดแปดชิ้นนะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ ชุดสีนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายสีหลายแบบนะครับ ราคาก็แล้วแต่ ร้านนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับของผมนะครับ ได้มาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ชุดสีชุดนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ คือตัวนี้เป็นของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ถ้าเบิกของแท้มาก็จะอยู่ประมาณ สามสี่พัน นะครับ สามสี่พัน บาท ก็ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับรถของผมนะครับ ตอนนี้ก็มาเกือบจะครบแล้วนะครับ ที่ยังขาดนะครับ ก็คืออย่างเดียวเลยคือสวิงอาร์มนะครับ ถ้าเป็นแถวที่ผมอยู่นะครับ คือชุบนานมากนะครับ ชิ้นเดียวสองชิ้นแบบนี้เขาไม่นิยมชุบให้นะครับ คือเขาต้องรออะไรมาทีละเยอะๆพร้อมๆกันนะครับ ค่อยลงไปชุบทีเดียวทีเดียวเลยนะครับ สำหรับของผมนะครับ นัดไปอีก สองอาทิตย์นะครับ ถึงจะได้มานะครับ สงสัยคงอีกนานนะครับ กว่าจะเป็นรถนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สั่งได้นะครับ ของผมแต่งด้วยงบอะไรหลักร้อยนะครับ ไม่เน้นของแท้นะครับ รถตลาดนะครับ ถูกๆนะครับของเทียมทั้งนั้นนะครับทั้งคัน ไม่มีของแท้เลย ที่ผมนำมาใส่รถนะครับ แม้จะเป็นอะไรในเครื่องนะครับก็ยังเป็นของเทียมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งได้นะครับ ตามร้านอะไหล่แต่งทั่วไป สำหรับใครที่สนใจ มีทั้งหมดแปดชิ้นนะครับคอนโซลกลางตัวนี้ไม่ได้แถมให้นะครับกับ บังโคลนท้ายนะครับ ได้มาทั้งหมดแปดชิ้นนะครับทั้งหมด สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ มาบอกเล่า เรื่องชุดสีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรชิ้นไหน ที่ผมจะนำมา นำเสนอ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รอติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับว่ารถคันนี้จะจบยังไงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ